สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูไอซ์อีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ คุณครูไอซ์จะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับสีค่ะอ่ามาเดี๋ยวเรามาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ color color สี อ่าเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าวันนี้ครูไอซ์จะมาสอนเด็กๆ มีสีอะไรบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเพลงเกี่ยวกับสีกันก่อนเลยนะคะ ไปเลยค่ะเด็กๆ
ท้องฟ้าสดใสสี blue ต้นไม้ชูใบเขียวสี green แพนด้ามาจากเมืองจีน สี black and white กล้วยหอมจอมซนสี yellow ช้างป่าตัวโตสี gray ตัวตุนจอมเกเรนั้นมีสี brown หมูน้อยใจดีสี pink องุ่นน่ากินสี purple เด็กๆจำไว้ให้ดี สีสันสดใสมากมาย แล้วเรามาพบกันใหม่ บ๊ายบาย
สีอะไรคะเด็กๆ สีขาว ภาษาอังกฤษอ่านว่า white white สีขาวนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆ สีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีดำ ภาษาอังกฤษล่ะคะ black black สีดำ ต่อมานะคะ สีอะไรคะ สีเหลือง ภาษาอังกฤษล่ะคะเด็กๆ yellow yellow สีเหลือง เด็กๆ ฝึกท่องและอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูไอซ์นะคะ สีต่อมาค่ะ สีอะไรคะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินภาษาอังกฤษ อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ blue blue แปลว่าสีน้ำเงินค่ะ สีต่อมานะคะ สีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีแดง ภาษาอังกฤษ อ่านว่า red red สีแดง สีต่อมานะคะ สีอะไรคะเด็กๆ สีชมพู ภาษาอังกฤษล่ะคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ชมพู ภาษาอังกฤษอ่านว่า pink pink อ่า สีชมพู เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อมาค่ะ สีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษอ่านว่า green green สีเขียว สีต่อมาค่ะ สีอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ สีม่วง อ่า สีม่วงอ่านว่า purple purple สีม่วง อ่า มาดูสีต่อมาเลยนะคะ ต่อมานะคะ สีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สีน้ำตาล ภาษาอังกฤษอ่านว่า brown brown สีน้ำตาล สีต่อมาค่ะ สีส้ม ภาษาอังกฤษอ่านว่า orange orange สีส้ม ต่อมาค่ะ สีสุดท้ายแล้วนะคะของวันนี้ สีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีเทา อ่า ภาษาอังกฤษอ่านว่า gray gray สีเทาค่ะ เด็กๆก็ได้ เด็กๆ คะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องสีกันไปแล้วนะคะ ได้รู้ภาษาอังกฤษว่าสีแต่ละสีนั้นเรียกว่าอะไรอ่านว่าอะไรนะคะ วันนี้ครูไอซ์ก็มีความรู้เกี่ยวกับสีมาให้เด็กๆด้วยค่ะ ก็คือแม่สีค่ะ แม่สีนะคะจะมีอยู่สามสีค่ะ ก็คือสีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงินนะคะ แม่สีก็คือสีหลักที่นำมาผสมกันแล้วทำให้เกิดเป็นสีใหม่ค่ะ ที่มีลักษณะแตกต่างไปจากเดิม อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าสามสีเหล่านี้ถ้าผสมสีไหนแล้วจะได้สีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ มาดูที่สีแรกนะคะ คือสีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สีเหลือง ถ้านำมาผสมกับสีน้ำเงินจะได้เป็นสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ จะได้เป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ สีเขียวภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะคะเด็กๆ green green ถูกต้องค่ะ มาดูสีต่อมานะคะ สีต่อมานะคะ สีแดงผสมกับสีน้ำเงินจะได้เป็นสีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สีม่วงนั่นเองค่ะ สีม่วงภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะคะ purple purple อ่า เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆจำให้ดีนะคะว่าสีแดงผสมกับสีน้ำเงินจะได้เป็นสีม่วงค่ะ แต่ถ้าเด็กๆอยากให้สีม่วงอ่อนนะคะ ก็นำสีขาวมาผสมนะคะ สีของเราจะได้สว่างมากขึ้นเลยค่ะ มาดูสีต่อมานะคะเด็กๆ สีต่อมานะคะก็คือ สีเหลืองผสมกับสีแดง เด็กๆคิดว่าจะได้เป็นสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ จะได้เป็นสีส้ม สีส้มภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะคะ orange orange อ่า ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันเลยนะคะ อ่า สีต่อไปคือสีอะไรเอ่ย สีแดงผสมกับสีขาว อ่า ทำไมผสมกับสีขาวนะ อ่า ที่สีแดงผสมกับสีขาวได้ก็เพราะว่าสีขาวจะทำให้สีแดงนั้นอ่อนลงนะคะ แล้วเด็กๆคิดว่าถ้าสีแดงผสมกับสีขาวจะได้เป็นสีอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องค่ะ จะได้เป็นสีชมพูนั่นเองค่ะ สีชมพูภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรนะคะ Pink Pink สีชมพูถูกต้องค่ะ เรามาดูสีสุดท้ายกันเลยนะคะ สีสุดท้ายนะคะก็คือสีน้ำเงินผสมกับสีขาวนะคะ จะได้สีอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ได้เป็นสีฟ้านั่นเองค่ะ สีฟ้าภาษาอังกฤษก็อ่านเช่นเดียวกับสีน้ำเงินเลยนะคะ ก็คือ blue blue สีฟ้าหรือสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ แต่สีฟ้าสามารถอ่านได้อีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือ sky blue sky blue และ light blue light blue ก็คือสีฟ้าค่ะเด็กๆ อ่า ต่อมาเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมใบงานกันต่อเลยนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานไว้เลยนะคะ
เด็กคะเมื่อเด็กๆเตรียมใบงานใบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ มาฟังคำชี้แจงจากคุณครูเลยค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนเป่าสีตามจินตนาการ สร้างเส้นผมให้กับรูปภาพที่ครูกำหนดให้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆตกแต่งใบหน้าก่อนนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าใบหน้าเขายังว่างเปล่าเลย ยังว่างเปล่าอยู่เลยนะคะ ให้เด็กๆเติมคิ้วตา จมูกปากให้เขาหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมกันเลยค่ะ นี่นะคะครูไอก็ได้เติมหน้าตาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ให้เด็กๆระบายสีใบหน้าแล้วก็เสื้อตามจินตนาการให้สวยงามเลยนะคะ ใบหน้าเราสีอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สีครีม ให้เด็กๆนำสีครีมมาระบายใบหน้าเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อครูไอระบายใบหน้าเสร็จแล้วต่อมามาระบายเสื้อนะคะ เด็กๆสามารถระบายสีอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการหรือจะตกแต่งเพิ่มเติมได้ค่ะ ครูไอจะระบายสีชมพูนะคะ การระบายสีเด็กๆต้องระบายสีไปแนวเดียวกันนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ครูไอระบายไปทางแนวนอนครูไอก็ระบายแนวนอนตลอดนะคะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสื้อนี้เสร็จสมบูรณ์นะคะ เมื่อระบายเสร็จแล้วนะคะครูไอขอระบายเป็นตัวอย่างเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเป่าสีกันค่ะ ต่อมานะคะให้เด็กๆหยิบหลอดที่เตรียมไว้ค่ะ จะเป็นหลอดกาแฟหลอดเซเว่นได้หมดนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เมื่อเด็กๆเตรียมหลอดแล้ว ให้เด็กๆนำภูกันค่ะ ให้เด็กๆนำภูกันนะคะ นี่ จุ่มไปที่สีค่ะ วันนี้นะคะครูไอซ์ก็เตรียมสีไว้สี่สีนะคะ คือสีเขียว สีเหลือง สีส้ม และสีม่วงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเป่าเส้นผมเด็กเป็นสีเรนโบว์พร้อมๆกันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เด็กๆ ครูไอซ์ขอเริ่มสีเขียวก่อนเนาะ ให้เด็กๆจุ่มไปอย่างนี้นะคะ ให้เป็นหยดน้ำแบบนี้นะ เด็กๆไม่ต้องเกลี่ยนะคะ ถ้าเด็กๆเกลี่ยก็คือสีเราก็จะเป่าไม่ออกเนาะ อ่า เดี๋ยวดูครูไอซ์เป่าเนาะ นี่นะคะ เรานำหลอดนะคะ เป่าให้สีกระจายค่ะ นี่นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีกันค่ะ ต่อมาครูไอซ์ใช้สีเหลืองนะคะ อ้าว อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เลอะนิดหน่อย อ่า ไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยวเราจะมาเป่ากันนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆสีก็จะผสมกันก็ไม่เป็นไรนะคะ ต่อมานะคะครูจะใช้สีม่วงเนาะ จุ่มไปตรงพื้นที่ว่างเลยค่ะ อ่า ตรงนี้หน่อยนึง นี้หน่อยนึง เด็กๆเป่าเลยค่ะ นี่นะคะ ต่อมาสีสุดท้ายนะคะ สีส้มค่ะ นี่นะคะ จุ่มแล้วก็ได้เลยค่ะ แล้วก็มาเป่านะคะ เส้นผมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะเด็กๆสีที่เราเป่าไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องบังคับให้มันไม่ผสมกัน ยิ่งสีผสมกันยิ่งทำให้เกิดสีสันที่สวยงามนะคะ นี่ครูไอก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผมสีเรนโบว์ให้เด็กๆผึ่งกระดาษไว้ให้แห้งนะคะ วางไว้อย่างนี้ผึ่งไว้ให้แห้งเลย นี่นะคะ ที่ครูไอเป่าไปก่อนหน้านี้ก็มีอ่านี่นะคะ ผมสีเรนโบว์ อ่าเป็นไงบ้างคะ สัปดาห์นี้นะคะครูไอก็ได้สอนเด็กๆเกี่ยวกับสีใช่ไหมให้เด็กไปฝึกอ่านฝึกท่องสีนะคะ ว่าสีมีสีอะไรบ้างภาษาอังกฤษอ่านว่ายังไงเมื่อเด็กๆผึ่งผลงานให้แห้งแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายภาพตัวเองคู่กับผลงานมาให้ครูไอดูด้วยนะคะครูไอรอชมอยู่นะคะเด็กๆบ๊ายบายวันนี้ครูไอไปแล้วนะคะบ๊ายบาย